เขมรป่วนไม่เลิกสะพัดระเบิดลงเนิน สี่เก้าแปด เอ็ม ที สอหุ่นถอยหัวทิ่ม ไล่ตะเพิดรื้อบ้านทิ้ง สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาตอนนี้ยังคงน่าเป็นห่วงนะครับ เพราะดูเหมือนว่ากัมพูชากำลังใช้ประชาชนมาเป็นโล่มนุษย์ในการเผชิญหน้ากับกองทัพไทย
ใช่ค่ะ กลยุทธ์ใหม่ของเขมรคือการใช้ผู้หญิง เด็ก และพระสงฆ์มาทำหน้าที่รื้อลวดหนามที่บ้านหนองยาแก้ว แทนการใช้ผู้ชาย ซึ่งมันก็เป็นการตอกย้ำว่านายฮุนเซนใช้ประชาชนเป็นโล่มนุษย์จริงๆ
การที่กัมพูชาใช้ประชาชนมานำร่องทำให้ฝ่ายไทยต้องชั่งใจในการดำเนินการ แล้วก็ทำให้ไทยไม่สามารถใช้กำลังตอบโต้ได้มากเท่าที่ควร ซึ่งมันก็แสดงให้เห็นถึงความตึงเครียดทางจริยธรรมที่ฝ่ายไทยเผชิญหน้า
แล้วเรื่องการบินโดรนรุกล้ำอธิปไตยของไทยในหลายพื้นที่ก็เป็นอีกประเด็นที่น่ากังวลนะคะ
ใช่ครับ ฝ่ายไทยยืนยันว่ากัมพูชายังคงเหิมเกริมอย่างต่อเนื่อง ด้วยการส่งโดรนบุกค่ายทหารในพื้นที่ภาคที่สอง แล้วก็กองทัพภาคที่สอง ได้ออกแถลงการยืนยันการตรวจพบความเคลื่อนไหวของโดรนกัมพูชาในหลายจุดสำคัญ
ข้อมูลระบุจำนวนโดรนที่ตรวจพบอย่างชัดเจนได้แก่ ห้า ลำบริเวณค่ายวีรวัฒน์โยธิน สี่ ลำบริเวณภูมะเขือและปราสาทพระวิหาร เจ็ด ลำบริเวณปราสาทตาควาย และ สี่ ลำบริเวณช่องจอม
การกระทำนี้ถูกมองว่าเป็นการรุกล้ำเขตแดนและอธิปไตยของไทยอย่างชัดเจน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการบินเข้ามาถึงภายในค่ายทหาร แม้ว่าโฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชาจะออกมาปฏิเสธและกล่าวหาว่าไทยพูดเท็จและสร้างความตึงเครียดก็ตาม
แล้วความล้มเหลวของการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาค อาร์ บี ซี ในการแก้ไขปัญหาแสดงให้เห็นถึงความไม่จริงใจในการเจรจาของฝ่ายกัมพูชาหรือเปล่าคะ
ฝ่ายไทยกองทัพภาคที่หนึ่งแสดงความเบื่อหน่ายอย่างมากต่อการประชุม อาร์ บี ซี โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการประชุมครั้งล่าสุดที่ใช้เวลานานถึง สิบ ชั่วโมง ไทยมองว่าการประชุมกับฝ่ายเขมรนั้นมีปัญหา เพราะเขมรมีคำตอบเพียงอย่างเดียวคือ ถามหน่วยเหนือก่อน ซึ่งสะท้อนว่าพวกเขาไม่ได้มีการเตรียมตัวมาประชุมอย่างจริงจัง
การขาดความจริงใจในการแก้ไขปัญหานี้ยังสะท้อนจากการที่ทหารกัมพูชาไม่ได้ห้ามปรามแต่กลับให้การสนับสนุนการกระทำของมวลชนที่บุกรุกเขตแดนไทยท้ายที่สุดกองทัพภาคที่หนึ่งจึงประกาศว่าหมดเวลาสำหรับเขมรแล้ว
แล้วข้อกล่าวหาเรื่องการวางทุ่นระเบิดและการก่อความไม่สงบโดยกัมพูชา ซึ่งทำให้ทหารไทยบาดเจ็บสาหัส เป็นการละเมิดข้อตกลงและยกระดับความรุนแรงของสถานการณ์อย่างไม่สามารถยอมรับได้หรือไม่
กระทรวงกลาโหมของไทยได้เปิดเผยถึงความรุนแรงของการบุกรุกโดยระบุว่ากัมพูชามีการวางทุ่นระเบิดซึ่งทำให้ทหารไทยรับได้บาดเจ็บสาหัสการกระทำของกัมพูชาในพื้นที่เขตแดนไทยเช่นบ้านหนองจานและบ้านหนองยาแก้วถูกไทยถือว่าเป็นการบุกรุกและก่อความไม่สงบ
แม้ว่ากัมพูชาโดยพลโทมาลีโซเจตา จะปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมด รวมถึงการบินโดรนและการติดตั้งทุ่นระเบิดใหม่ แต่ฝ่ายไทยยืนยันความจริงจังของเหตุการณ์ที่ทหารบาดเจ็บจากการวางทุ่นระเบิด ซึ่งมันก็ก่อให้เกิดดราม่าเกี่ยวกับความน่าเชื่อถือ และปฏิบัติตามพันธกรณีระหว่างประเทศของกัมพูชา
แล้วการอ้างสิทธิ์ในพื้นที่พิพาทโดยใช้แผนที่มาตราส่วน หนึ่งต่อ สองพัน ของกัมพูชา ต่างจากมาตรฐานสากลที่ใช้มาตราส่วน หนึ่งต่อ ห้าพัน อย่างไร และส่งผลต่อการแบ่งเขตแดนจริงแค่ไหนคะ
ประเด็นหลักของความขัดแย้งด้านเขตแดน คือการที่ทั้งสองฝ่ายใช้แผนที่ต่างกัน ฝ่ายไทยยึดถือแผนที่มาตราส่วน หนึ่งต่อ ห้าพัน ซึ่งเป็นมาตรฐานที่ทั่วโลกใช้กัน ในขณะที่รัฐบาลฮุนเซนใช้แผนที่มาตราส่วน หนึ่งต่อ สองพัน ในการอ้างสิทธิ์กับไทย
เส้นเขตแดนตามแผนที่ของเขมรถูกเรียกว่าเส้นสีแดง ในขณะที่ของไทยคือเส้นสีน้ำเงิน พื้นที่พิพาทคือจุดกึ่งกลางระหว่างสองเส้นนี้ ซึ่งฮุนเซนใช้ประโยชน์ในการสร้างความยากลำบากในการขับไล่ โดยการสร้างหมู่บ้าน สร้างคาสิโน แล้วก็สร้างพื้นที่ชุมชนในบริเวณดังกล่าว
แล้วฝ่ายไทยเตรียมพร้อมรับมือกับการปราบจลาจลด้วยอุปกรณ์ระดับสูง เช่น รถน้ำจีโน่ สิบ คัน และเตรียมใช้กฎหมายขั้นเด็ดขาดในการรับมือกับมวลชน ถือเป็นการยกระดับความรุนแรงของสถานการณ์เกินความจำเป็นหรือไม่
ฝ่ายไทยยืนยันว่าตนพร้อมที่จะยกระดับเพิ่มมากขึ้น และพร้อมที่จะดำเนินการขั้นเด็ดขาด การเตรียมความพร้อมนี้รวมถึงการเสริมกำลังเพิ่มอีก สี่ กองร้อย ประมาณ สามร้อยสี่สิบ คน แล้วก็ที่สำคัญคือการจัดเตรียมรถน้ำจีโน่ ไรโน่ จำนวน สิบ คัน
ฝ่ายไทยยืนยันว่าจะใช้ตำรวจในการปราบจลาจล ไม่ใช่ทหาร เพราะทหารมีไว้สู้กับทหารเท่านั้น แล้วก็การดำเนินการนี้เป็นการใช้กฎหมายไทยอย่างเต็มที่ เพื่อตอบโต้การบุกรุกและก่อความไม่สงบของกัมพูชา
แล้วการที่กำนันลีและกลุ่มมวลชนกัมพูชามีอาวุธปืน สามห้าเจ็ด ติดตัวในระหว่างการระดมพลรุกรานเขตแดนไทย แสดงถึงการยกระดับความขัดแย้งจากม็อบพลเรือน เป็นการเผชิญหน้าที่มีอาวุธหรือเปล่าคะ
แหล่งข้อมูลรายงานสถานการณ์การระดมมวลชนของกัมพูชาที่นำโดยกำนันลี โดยกำนันลีได้นำชาวบ้านขี่รถบัสหลายคัน มาเพื่อระดมมวลชนให้ยืนอยู่บริเวณนอกแนวปะทะ สิ่งที่สร้างความตึงเครียดคือรายงานว่ากำนันลีนั้นพกปืน สามห้าเจ็ด ติดตัวมาด้วย แล้วก็ยังมีลูกน้องอีก สาม คนที่อาจจะเป็นตัวโสมรอยในการเผชิญหน้าครั้งนี้
การมีอาวุธปืนร้ายแรงติดตัวมาในขณะที่ระดมพลเรือนเข้ามาในพื้นที่ที่ไทยอ้างสิทธิ์ย่อมเพิ่มความเสี่ยงให้กับการประทะเป็นอย่างมาก และเป็นการส่งสัญญาณว่าการเผชิญหน้าอาจยกระดับจากม็อบพลเรือนไปสู่ความรุนแรงโดยใช้อาวุธจริง
แล้วการที่กัมพูชาซ้อมผู้นำโลกและ ยู เอ็น โดยกล่าวหาว่าไทยเตรียมใช้กำลังทหารยึดครองพื้นที่เพิ่ม สิบเจ็ด จุด เป็นการสร้างภาพลักษณ์เชิงลบเพื่อผลักดันวาระทางการเมืองของตนหรือไม่
นายฮุนมาเนต ลูกชายฮุนเซน ได้ยื่นจดหมายถึง ยู เอ็น โดยมีรายงานว่ากัมพูชากล่าวหาว่าไทยมีแผนจะยึดครองพื้นที่กัมพูชาเพิ่มอีก สิบเจ็ด จุด ขณะที่ฝ่ายไทยยืนยันว่าทั้ง สิบเจ็ด จุดนั้นเป็นดินแดนของไทย
ซึ่งมันก็ทำให้เกิดดราม่าว่ากัมพูชาพยายามใช้เวทีโลกในการสร้างภาพให้ตนเองเป็นฝ่ายถูกกระทำเพื่อเบี่ยงเบนความรุกล้ำเขตแดนที่เกิดขึ้นจริง
สุดท้ายนี้การที่ผู้นำระดับสูงของกัมพูชาถูกกล่าวหาว่าสั่งฝ่ารั้วลวดหนามและเปิดสงคราม หลังจากการประนีประนอมในอดีตสิ้นสุดลง ถือเป็นการตัดสินใจที่เสี่ยงต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอย่างร้ายแรงไหมคะ
ฮุนเซน ผู้นำกัมพูชาถูกกล่าวหามีส่วนในการสั่งการให้เกิดเหตุการณ์รุนแรงนี้ โดยมีระบุว่ามีการสั่งฝ่ารั้วลวดหนาม แล้วก็มีการปูทางให้คณะทูต ไอ โอ ที เข้าพื้นที่ การกระทำนี้ถูกมองว่าเป็นการเปิดการปะทะ เปิดสงคราม ซึ่งทำให้การประนีประนอมที่เคยมีมามากกว่า สี่สิบ ปี สิ้นสุดลง
ก็ต้องมาดูกันต่อนะคะว่าเรื่องราวเหล่านี้จะเป็นอย่างไรต่อ
ใช่ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องเรานะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคน สวัสดีครับ